สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mike Vlog Channel ครับผม วันนี้ผมจอง ร้าน Kokoro Omakase ไว้นะครับ จองไว้เป็นคอร์ส 1,000 ชั้น 2 ครับ 1,980 บาทบวกบวก จองไว้ตอนเที่ยง วันนี้กินโอมากาเสะอีกแล้ว เข้าห้างด้วย ที่ห้างเขา ช่วงนี้ธีมคริสต์มาสครับ จองไว้ตอนเที่ยงตอนนี้ก็ 11:45 แล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟ เข้ามาที่ร้านเรียบร้อยครับ ร้านเขาบรรยากาศดีสุดๆ ร้านเล็กๆ น่ารักมากๆ Welcome Drink มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นอะไรนะ Welcome Drink อันนี้คืออะไรนะยูสุ Welcome Drink นี่คืออะไรนะครับ
จะเป็นยูสุสตรอเบอรี่
อ๋อยูสุสตรอเบอรี่
มีชาร้อนนะคะ ตกแต่งแก้วได้นะ
อ๋อโอเค ตกแต่งแก้วได้เอามาหน่อย ตกแต่งแก้วครับ ไม้ โอ้โห เปรี้ยวๆสดชื่นครับ Welcome drink
สำหรับคอร์สแรกครับจะเป็นไข่ตุ๋น Black Truffle Plate นะครับ ตัวนี้ก็ทานเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ตัวไข่ตุ๋นระวังร้อนด้วย
เมนูแรกครับ ไข่ตุ๋นอันนี้ไข่ตุ๋นอะไรนะครับเชฟ
ไข่ตุ๋น Black Truffle Plate
ไข่ตุ๋น black truffle plate แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนด้วย
ใช่ ใช่ไข่ปลาแซลมอน
ครับ
on top
หอมทัฟเฟิล เนียน ไข่เนียนมาก
ตัวไข่เราก็จะเนียน นุ่มละมุนลิ้น
ครับ ใช่ครับ หอมนุ่มละมุน มีความ เค็มๆนิดๆจากไข่ปลาแซลมอนนิดหน่อย แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนไม่คาวเลย อุณหภูมิดีด้วย
ตัวนี้จะเป็นโมซุกุครับ สาหร่ายเส้นผมดอกนะครับ ก็จะปัดผิวเลมอนลงไปด้วยให้เกิดความสดชื่น
สาหร่ายเส้นผมดอง
ใช่
ครับภาษาญี่ปุ่นมูซุโกะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ทานเพื่อเคลียร์รสชาติครับ
ใช่ครับก็มีความเปรี้ยวก็อยาก
ก่อนที่จะเป็นแบบ
ให้มีความอยากอาหารในคนต่อไป
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับเหมือนแบบ ทานเพื่อให้อยากอาหารคอร์สต่อไป อืม อืม เปรี้ยวๆลื่นๆสดชื่นอร่อย สลัดเต้าหู้ทอด มือ น้ำสลัดหอมงา เต้าหู้กรอบๆนิดนึงอร่อยมากครับ
ไว้ทานคู่กับตัวโกมะ โกมะ Saba ครับ ตัววาซาบิสามารถเลือก on top ได้เลยนะครับ
เมนูต่อมาโกมะ Saba โลเชฟบอกว่าใส่วาซาบิ ได้ตามใจชอบ แล้วก็ ซอสโชยุ อืม อืม อร่อย Saba โลที่นี่อร่อยมากครับ อืม ไม่คาว เนื้อนุ่มไม่คาว ด้านในเขาเป็นเชฟเขาใส่ต้นหอมแล้วก็ขิงดองครับ อร่อยมาก หอยเชลล์ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ซูชิคำแรกครับหอยเชลล์ texture ข้าวดีมากๆ หวานนุ่ม อร่อยครับเชฟ ข้าวมีรส เปรี้ยวนิดๆครับ ปลาอะไรนะ
มาไดครับ
มาได
เป็นตระกูลปลากระพง
มาได texture ข้าวที่นี่ดีแล้วก็เนื้อปลามาไดมีความ firm firm หนึบๆหน่อยครับ texture ข้าวดีมากเลยครับเชฟมัน
ตัวนี้จะเป็นต้องบอกว่าจะเป็นข้าวโคชิ
อ๋อครับ
สายพันธุ์โคชิ
อ๋อเชฟบอกว่าใช้ข้าวสายพันธุ์โคชิ
ก็จะมีความ นุ่มหนึบ
มีความนุ่มๆร่วนๆแบบแล้วเชฟปั้นมาพอดีมากเลยครับมันไม่แน่นมาก
ใช่
ครับ
เราเลยนิยมให้ ใช้มือในการทำเพราะใช้ตะเกียบอาจจะแตก
อืม ครับ
ฮามาจิครับ
ฮามาจิ นุ่มหอม smoke ที่เชฟเขาเผาผิวอร่อยครับเชฟเนื้อนุ่มมากเลยครับ
นุ่มครับนุ่ม
เนื้อปลามันนุ่มมากเลยเนาะ
เขาก็ตัวนี้จะ aging ไว้ประมาณ7 วัน
อ๋อเชฟเขาบอก
ให้พวกเยื่อพวกเอนไซม์ตกค้างย่อยสลาย
อ๋อครับเชฟเขาบอกว่าเอจไว้7 วันเพื่อที่จะให้เอนไซม์ ย่อยสลายตัวเขาเองใช่ไหมครับเชฟมันจะนุ่มละลายนะครับ
ใช่ครับใช่ ชูโทโร่ครับ
ชูโทโร่ อืม <laughs> นุ่มละลายอีกแล้วชู
นุ่มเลยครับ aging เหมือนกัน
aging เหมือนกันนะครับเชฟ
เหมือนกันครับ
แล้วเชฟปั้นข้าวมาแบบดีมากเลยครับ texture มันแบบ
ครับ
ทั้งข้าวและปลามันจบไปพร้อมๆกันซึ่งมันดีมากเลยครับ
ขอบคุณนะ
ชอบ texture ข้าวมากครับรสชาติก็มันก็เปรี้ยวกำลังดีเหมือนมันช่วยชูรสชาติชูโทโร่ด้วยครับเชฟ
ใช่ครับ ต้องบอกว่า Sushi เราเนี่ยจะเป็นสไตล์ต้นตำรับนะครับ
ครับ
ก็ข้าวจะค่อนข้างเปรี้ยว
อืม
แล้วก็ตัวซูชิจะได้กลิ่นปลาชัดขึ้นนะครับจะไม่มีพวก
ครับ
ฉีดทองหรือมีตัวอะไรมาขวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ เป็นแบบสไตล์ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ แต่พวกของทานเล่นเนี่ยก็จะมีการ ฟิวชั่นขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ให้เข้าถึงง่าย
ครับ แต่ถ้าเป็นพวกซูชินี่คือ
ก็จะเอโดะมาเองใช่ครับ
ครับ
สำหรับ mini heart นะครับ จะเป็นอากิโมะ on toast ครับจะเป็นตับปลาอังโกะ ด้านล่างจะเป็นขนมปังกรอบ
อันกิโมะอะไรนะครับ
จะเป็นอากิโมะ on toast ครับตับปลาอังโกะ
อ๋อ อ๋อครับ on toast โอเคขนมปัง
ใช่
toast อันกิโมะ toast on toast ตับปลาครับ อื้อหือ น่ารักจัง อืม เชฟราดซอสอะไรอะครับ
จะเป็นซอสที่เราแช่กับตัวตับของเขาเลย
อ๋อเป็น
นำมาเคี่ยวเป็นซอสอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อโอเคซอสนี่ก็ทำจาก
ให้เขามี บรรยากาศ
ซอสนี่ทำจากตับด้วย
ใช่
ว้าวทำจากตับปลาเองครับ หนึ่งคำเลย
หนึ่งคำเลยครับ
อื้อหือ กลมกล่อม ขนมปังกรอบมาก อืม ตับปลาอร่อยมากครับ
Yellowtail ชาบูครับ
Yellowtail
ใช่เป็นปูนปลาหางเหลืองครับตัวซอสจะเป็นซอสพอนสึครับซอสเปรี้ยวนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นหัวไชเท้าฝนผสมกับพริกดองญี่ปุ่นนะครับตัวนี้แนะนำให้ทานทีละหนึ่งชิ้นนะครับ
อืม นุ่มซอสอร่อย มีความเปรี้ยวๆดาชิดาชินิดนึง กลมกล่อมอูมามิ อืม อืม อร่อยมากครับพี่ ซอสอร่อยมากเลยครับ
เป็นซอสพอนสึครับ
ซอสพอนสึมันกลมกล่อมมัน
มีเปรี้ยวมียูสุยูสุ
แต่มันไม่เปรี้ยวมากครับมันกลมกล่อมมาก
ใช่ครับเราจะออกแบบไม่มีความเปรี้ยว
อืมครับผมซดหมดถ้วยเลยเมื่อกี้
กินแล้วท้องได้เลย
งานเข้าแล้วก็มาตรวจไตหน่อยละ ช่วงนี้หน้าหนาวญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับช่วงนี้หน้าหนาวญี่ปุ่นก็จะนิยมทานอะไรอุ่นๆร้อนๆนะครับเช่นชาบูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อแบบให้สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายประมาณ ใช่ครับ
กุ้งเหรอครับ
ใช่ครับสำหรับคำนี้จะเป็น อากาเอบินะครับจะเป็นกุ้งแดงนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นซอสมันกุ้งนะครับ
อากาเอบิเชฟราดด้วยซอส
ไม่ได้นะครับ
มันกุ้งครับ หอมหวานมันในคำเดียว อร่อยครับเชฟ
ตัวกุ้งก็จะมีความ
อืม
กินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้
น่ะใช่แล้วกินไม่ได้เดี๋ยวผมกินเอง
อืมตบมุกเอง
กำลังหิวเลย
ตบมุกเองช็อตเอง
ช็อตเองนะ ต้องแบบพืชอย่างนี้เลย
ปลาอะไรครับเชฟ
กินไม่ได้ครับเป็นกระพงแดงน้ำลึกนะครับ
กินไม่ได้ครับผม เชฟเขา burn ผิวหนังนิดนึง
สั่นแล้ว
อืม โอ้อร่อยมากครับกินไม่ได้หอม
นะครับ
บาฟุน uni ครับ อืม หวานเจี๊ยบ
ใช่ไหมฮะ
อืม มันคือเมนูอะไรครับเชฟ
มินิด้งนะครับ
อ๋อ
จะเป็น
uni
ข้าวใช่ครับใช่ วันนี้ก็จะเสิร์ฟ2รูปแบบครับแบบแรกก็ชิ้นแรกก็ให้ทานคู่กับข้าวแห้งเฉยๆก่อน
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เก็บอีกชิ้นนึงไว้นะครับเพื่อที่จะทานแบบ เติมน้ำซุปลงไปในถ้วยนะครับทานเป็น
เข้าใจแล้ว
แนวนาโกย่านะครับ
uni ด้ง uni ด้ง อร่อยมาก นุ่ม ก็มีความ กรอบๆจากข้าวพองครับ ก็เชฟบอกว่าให้เหลือนิดนึงใส่น้ำซุปครับเชฟ
ไปแล้วนะฮะโอ้โห
โอ้
เลยนะ
เลย
พอดีนกฮูกออกตอนเช้าจริงๆต้อง ลูกค้าส่วนมากจะมองเป็นไก่นะ
อ๋อนี่คือนกฮูกเหรอ
<laughs> นกฮูกนะครับ
อ๋อ ผมมองเป็นนกพิราบ
<laughs> นกพิราบ
อีกครึ่งหนึ่งเชฟเขาใส่น้ำซุปมาให้ครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับข้าวต้มญี่ปุ่นแหละแล้วก็มีปลาไหลอยู่อีกหนึ่งชิ้นอุนางิ น้ำซุปอร่อย กลมกล่อมดาชิอูมามิ อันนี้ข้าวพองเหรอเชฟ
ใช่ครับเป็นข้าวผัด
มีข้าวพองด้วยครับกรอบๆต้องสดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> สดชื่น อร่อยครับเชฟ
ครับ
อร่อยทุกเมนูเลยครับชื่อซุปมิโซะครับ มีเต้าหู้ ซุปกลมกล่อมอร่อย Perfect จบแบบ อร่อยมาก ของหวานนะครับรายการสุดท้าย อร่อย เปรี้ยวๆสดชื่น มีความ milky อร่อยมาก อร่อยมากครับเชฟ
ครับยังไงก็
เชฟชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับผมใช่
อ๋อเชฟอาร์ตนะครับโค Kokoro Omakase เปิดทุกวันนะครับเชฟ
ใช่ครับ ครับ เปิดทุกวันครับ
ครับ
ใช่ครับก็ร้านเราจะมีทั้งหมด3รอบครับ
ครับ
มีรอบแรกก็เป็นเที่ยงครับแล้วก็5 โมงรอบสุดท้ายคือทุ่มครึ่ง
อ๋อโอเคถ้ามาก็มาหาเชฟอาร์ตได้เลย
ใช่ ได้ครับ
สุดยอดเชฟอาร์ตนี่ฝีมือดีสุดๆปั้นแบบทุกคำนี่กลมกล่อม
อ่า
texture ข้าวดีไม่แน่นไปไม่หลวมไปรสชาติข้าวก็ดีแล้วครับ
ได้ครับ
แล้วก็ซอสโชยุที่เชฟใส่มาพอดีมาก
ได้ครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับ
ๆครับอร่อยมากครับเชฟ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ